ใช่
ตายบ่ได้ต้องย่านคนเห็น ก็ถือว่าของบ่ได้แก่ตัวนั้นก็ถือว่า
โอ้ โชว์แน่แม่ ปูนนะคะปลา
คำคน อันนี้ปลาจีน
อู้ปลาอย่างนี้ เอาที่พึ่งเอามาปล่อยนั่นบ่
เออ
ปลาจีนบุรี
นั่นไงปลาจีน อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้นี่
ตัวใหญ่ๆนี่ ปลาพี่น้อง ปลานะคะ
ปลาจีนเขาจะได้ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอยู่บ่ ปลาปล่อยไว้
นี่ไงปลาจีน
อันนี้ปลาอะไร
ปลาจีน
อันนี้ปลาจีนบุรี อันนี้ปลาอีหยัง
ห่วยจังว่าแม่ว่าเนี่ย <laughs> ปลาอีหยังแม่บ่ฮู้ชื่อปลา
พุ่นนะคะ อันนี้ปลาอีหยัง
มันก็ใหญ่โพด
เปเลดเป็ด
ฝากเอาไปให้อัน พ่อคั่วก่อน นึกว่าเป็นปลาคอใหญ่เด้
เว้ยบ่แม่น ปลาอีหยังอ่ะ ปลาปากบ่แม่น
บ่มันตระกูลปลานิ่นล่ะนะ
มันเนื้อหลายบ่
แม่น
เนื้อหรือกลาง หาปลาไปกินแลงนะคะ ยามมื้อแลง อันนี้แปลงผัก แปลงผักเริ่มล้างแล้ว <laughs> แปลงผักเริ่มล้างแล้วนะคะ ยามมื้อแลงอีหลี มีปลาซุหม่องที่มีน้ำนะคะ อยู่ในพื้นที่นี้มีปลาซุหม่องที่มีน้ำ พู้น เสียงบ่อน หนองเก่าก็มี หนองใหม่ก็มี ไปเก็บหยัง เก็บหยังแม่ เก็บผักบัวนะคะ ย่างไปหม่องใดก็ ปลูก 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 หยอด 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 หยอดไว้